สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทุกคนรอคอยนะฤดูกาลใหม่ 2024-2025 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนเกมนะครับที่อาร์เซนอลมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนหมาป่าวูฟแฮมป์ตัน โดยจะเตะกันในวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนะครับเวลา 3 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย สำหรับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดเป็นการอุ่นเครื่องนะโดยชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกลียง 2-0 นะครับได้แชมป์เอมิเรตส์คัพเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเปิดฤดูกาล ส่วนทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับผลงาน 4 นัดล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องนะเป็นการชนะไป 2 แพ้ไป 2 โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายให้กับราโยบาเยกาโนไป 0-1 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการนะครับเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับโดยชนะได้ทั้ง 5 นัดที่พบกัน ซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้านอาร์เซนอลทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับจะไม่มีชื่อของทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนในรายของยูเลียนทิมเบอร์นั้นมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าก่อนหน้านี้ยังต้องลุ้นว่าจะฟิตกลับมาพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือไม่ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับน่าจะใช้ชุดเดียวกับที่เปิดบ้านพบโอลิมปิกลียงที่ผ่านมานะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นดาวิดไลย่ากองหลัง 4 คนคู่เซนเตอร์เป็นคู่กองหลังที่เล่นหน้าได้นิดหน่อยอย่างวิลเลียมซาลิบานะครับจับคู่กับกาเบรียลมังกันเยสทางขวาก็เป็นเบนไวท์นะครับทางซ้ายก็เป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก นะกลาง 3 ตัวก็จะเป็นดีแคนไลท์โทมัสปาเตแล้วก็มาตินโอเดกานะครับในส่วนของแนวรุกทางขวาก็จะเป็นบุกโยซาก้าทางซ้ายก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นคายฮาวเวต มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับด้านทีมของเกลลี่โอนิลจะไม่สามารถเรียกใช้งานเนลสันเซเมโด เลออนชิโวเน่มาเตอุสกุนย่าและก็แดเนียลโพเดนในเกมนี้ได้แน่นอนแล้วส่วนในรายของมาริโอเลมิน่านะครับยังต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันจะมาในระบบ 3-5-2 นะผู้รักษาประตูเป็นโชเซ่ซากองหลัง 3 คนเป็นโดเฮตตี้ โตตี้โกเมสแล้วก็เยอร์สันโมสเคล่านะครับ กองกลาง 3 ตัวนำทัพมาโดยปาโบซาลาเบียมาริโอเลมิน่าแล้วก็วิกเตอร์ซิลวานะครับโดยวิงขวาจะเป็นโรดิโกโกเมส วิงซ้ายจะเป็นลายานไอนูริ ส่วนแนวรุกก็จะเป็นควางฮีชานจับคู่กับเยอร์เกนลาเซน มาถึงในส่วนของรูปเกมนะครับอาร์เซนอลจะได้ประเดิมฤดูกาลในการเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับที่ผลงานในฤดูกาลที่แล้วจัดว่าไม่ธรรมดานะครับ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งขยับมาลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับก่อนที่จะแผ่วลงไปในช่วงท้ายฤดูกาล ปืนใหญ่ก็ค่อนข้างมีความพร้อมนะครับในด้านขุมกำลังมากกว่านะครับผมขณะที่วูฟเองก็เสียตัวหลักไปหลายตัวนะครับอย่างล่าสุดก็เป็นเปโดเนโตนะครับที่ย้ายออกไปจากทีม ในรูปเกมนะครับแน่นอนว่าเจ้าบ้านจะต้องครองบอลเปิดสนามบุกตั้งแต่เริ่มนะขณะที่ทีมเยือนจะเน้นความรัดกุมนะครับตั้งรับแล้วก็อาศัยบอลยาวในการทำเกมสวนกลับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าพลพรรคหมาป่าเนี่ยจะต้านเอาไว้ได้นานแค่ไหนนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการจบสกอร์ของเจ้าบ้านด้วยว่าจะคมเพียงใดนะแต่ลึกๆแล้วนะครับเชื่อว่าเกมนี้ไม่ใช่งานยากของอาร์เตต้านะครับในการพาทีมเก็บ3แต้มแรกในรังเหย้าของตัวเองนะประเดิมเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ก็คิดว่าสกอร์น่าจะจบที่2-0นะครับผมหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมาทายสกอร์เล่นๆกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะสุดท้ายก็ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ